ลองคิดดูว่าความจำของเราจะมีค่าขนาดไหน ถ้าเราเป็นคนเดียวที่รู้ password เข้าบัญชีธนาคารที่มีเงินถึง 2 ล้านล้านวอน แต่เราดันความจำเสื่อม อยากให้ไปดูซีรีส์เรื่องนี้กันสนุกและตามลุ้นมากเป็นแนวล้างแค้น ผมกะแค่ดูเล่นๆ สุดท้ายลากยาวไป 8 EP แต่ตอนที่ผมเล่าเนี่ยใครจะตามไปดูเดี๋ยวผมจะติวให้ก่อนด้วยว่าตัวละครไหนที่เราต้องโฟกัสเป็นพิเศษ Buried Hearts จะเล่าเรื่องราวการแย่งชิงอำนาจกันในองค์กรของกลุ่มแทซานกรุ๊ปครับตัวแปรสำคัญของเรื่องนี้เลยคือซอดงจู หรือก็คือพระเอกนั่นเองพระเอกทำงานเป็นกรรมการบริหารและก็เป็นเลขาให้กับท่านประธานใหญ่ของกลุ่มแทซานกรุ๊ปครับแทซานกรุ๊ปเนี่ยเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีบริษัทย่อยๆหลายบริษัทและตำแหน่งใหญ่ๆในองค์กรนี้เนี่ยเป็นคนในครอบครัวเดียวกันทั้งนั้น ส่วนพระเอกไม่ใช่คนในครอบครัวนี้ครับแต่ดันเป็นคนโปรดของท่านประธานใหญ่เลยท่านประธานใหญ่ไว้ใจพระเอกทุกอย่างไว้ใจมากกว่าคนในครอบครัวอีกยอมให้พระเอกรู้แม้กระทั่งรหัสเซฟที่เก็บเงินกองทุนขององค์กรน่ะพระเอกก็เลยกลายเป็นความขุ่นเคืองของคนที่อยากจะเข้ามาควบคุมแทซานกรุ๊ปในอนาคตคนนั้นก็คือยอมจางซอนผมจะเรียกว่าตัวโกงแล้วกันคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีอิทธิพลในแวดวงธุรกิจครับแล้วก็มีบริษัทที่กำลังจะควบรวมกับแทซานกรุ๊ปด้วยเขาก็เลยพยายามที่จะกีดกันพระเอกให้ออกจากบริษัทนี้ไปโดยไปร่วมมือกับฮออิลโดลูกเขยท่านประธานใหญ่ที่นั่งตำแหน่งประธานบริษัทในกลุ่มแทซานกรุ๊ปฮะก็คือเสี้ยมกันเพื่อจะเอาพระเอกให้ออกไปให้ได้นั่นแหละและเรื่องราวต่อจากนี้เนี่ยมันไต่ระดับความพีคไปมากมีทั้งแฮกบัญชีมีทั้งไล่คิวกันมีทั้งความจำเสื่อมผมเนี่ยดูไป8 EP แล้วเดี๋ยวต้องตามดูกันต่อและ3คนที่ผมอยากให้คนที่ตามไปดูเนี่ยโฟกัสเป็นพิเศษนั่นก็คือ1พระเอก2ยอมจางซอนส่วนใหญ่คนในเรื่องเนี่ยจะเรียกว่าอาจารย์ยอมหรือใครจะเรียกว่าตัวโกงก็ได้นะและ3ฮออิลโดหรือลูกเขยท่านประธานใหญ่ถ้าเก็บการสนทนาของ3ตัวละครนี้ได้ครบรับรองสนุกมากก็ตามมาดูกันได้นะครับกับเรื่อง Buried Hearts Stream แล้วทาง Disney Plus Hotstar เรื่องนี้มีทั้งหมด16 ตอนและตอนใหม่จะมาทุกวันศุกร์และวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงกลางซีซั่นแล้วกำลังเข้มข้นเลยมีประเด็นให้ตามลุ้นเต็มไปหมดส่วนใครที่ได้ดูแล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์บอกเพื่อนบอกผมกันได้นะ